สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม PDEsterTH จะมาแนะนำเกมแนว Dungeon Adventure เกมใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดให้บริการกันเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆ Diablo เลยนะ แต่จะคล้ายแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เกมนี้มีชื่อว่า Darkest Dungeon นะครับ เกมนี้จะมีระบบการเล่นเป็นอย่างไร แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยครับ รูปแบบการบังคับนะครับ เกมนี้จะเน้นไปที่การจิ้มไปบนหน้าจอเนาะจิ้มบนแผนที่นะครับ แล้วมันก็จะเดินไปนะฮะ รูปแบบการเดินมันก็จะเดินไปเป็นช่องเนาะ เนี่ยมันจะเดินไปเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า แล้วระหว่างทางที่เดินใน dungeon เนี่ยก็เราก็จะเจอ monster ต่างๆนะครับ เนี่ย ซึ่งเราสามารถดูบนแบบขวาบนได้นะ ซึ่งเราสามารถดูบนแบบขวาบนได้นะฮะ เนี่ยโอเคจิ้มไป เมื่อเข้าต่อสู้เนี่ย ตัวละครของเราจะเข้าต่อสู้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ หน้าที่ของเรามีแค่คอยกดใช้ skill คอยกดใช้ยาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พอต่อสู้ปุ๊บเนี่ย เราอาจจะได้รับไอเทมใหม่ๆมานะครับ ซึ่งเราสามารถสวมใส่มันได้เนาะ มันจะขึ้นเป็นแถบทางขวาล่างนะครับ อ่า บนพื้นจะมีพวกทองอะไรต่างๆให้เราเก็บด้วยนะฮะ ซึ่งพวกนี้มันไม่ได้ปรากฏบนแผนที่เนาะ ต้องสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกกล่องด้วย แต่พวกนี้จะอยู่บนแผนที่นะ เราสามารถไปจิ้มมันได้นะ เพื่อทำลายมันและเก็บของ อย่างเนี้ย ถังเนี้ยก็ปรากฏบนแผนที่นะ นี่เราก็จิ้มไป นี่ได้ตังค์มาด้วยนะฮะ เราก็จิ้มไปเรื่อยๆนะฮะ เจอ monster ก็สู้นะครับ โอ้ ตัวนี้โหด เราต้องใช้ skill นะครับ นี่ใช้ skill buff ตัวเองก่อน เสร็จแล้วก็ใช้ skill ที่สามโจมตี monster นี่นะครับ เกมนี้มันเล่นไม่ยากนะครับ แต่ถ้าลง dungeon แต่ถ้าลง dungeon ลึกขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้นเนาะ เราก็ต้องพยายามหาอุปกรณ์ใหม่ๆมาใส่ให้กับตัวละครของเรานะฮะ ทีนี้เราดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครเนี่ยมันจะมีในส่วนของสวมใส่เนาะ พวกนี้ก็จะมีพวกหมวกเสื้อไหล่หรือว่าเครื่องประดับต่างๆ พวกนี้นะ ซึ่งเราจะได้มาจากการลง dungeon ได้มาจาก monster ต่างๆนะครับ มันจะได้มาเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น attribute นะครับ หรือว่าพวกค่า status ต่างๆนะฮะ ซึ่งมันจะมีค่าอะไรต่างๆ โชว์ไว้หมดเลยนะ แต่ค่าที่เราสามารถยุ่งได้ก็มีค่า strength agility intelligence หรือ intellect นั่นแหละ แล้วก็ stamina นะฮะ ซึ่งผมจะเน้นไปที่ stamina กับ strength นะครับ ผมอยากให้มันอึดและตีแรงเนาะ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เรารีเรารี status ได้ด้วยนะ แต่ว่าครั้งแรกอะฟรี ครั้งต่อไปต้องใช้เพชรแล้วนะ ดังนั้นผมจะเก็บไว้ก่อน อ่า อันที่สามเป็น skill นะครับ ซึ่งเราสามารถเรียนได้นะ เมื่อเลเวลถึงนะฮะ อ่า อย่างนี้ผมยังไม่ได้เรียนที่สี่เนาะ อันนี้ Cold Strike ลดค่า attack speed ด้วยนะอันที่ล่านี้ล่ะ lightning strike นะ โอ้ stun ผมว่า stun น่าจะมีโอกาส สร้างความได้เปรียบให้เรามากกว่า อ่า ผมเรียน lightning strike นะฮะ อันที่ห้าจะต้องรอนะครับ จะต้องรอเลเวลสิบนะ ถึงจะปลดล็อกมาให้เราเรียนนะครับ อันอื่นก็ต้องรอไปเหมือนกันนะ เนี่ยต้องรอมันเปิดอะไรต่างๆนะครับ เราถึงจะเรียนได้นะ วิ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกมานะฮะ เอาละ แล้วคัส status แล้วเรามาลุย dungeon กันต่อนะครับ อ้อต้องบอกก่อนเลยว่า การเดินในเกมเนี้ย เห็นมันว่างๆอะนะ แต่ถ้ามี monster ขวางอยู่เราข้ามไปไม่ได้นะ อย่างตรงเนี้ย เห็น monster เนาะ มันจะมีพื้นที่ว่างสองทางด้านซ้ายและขวาถูกไหม เห็นมันว่างๆอย่างเงี้ยเราไปไม่ได้นะฮะ เราต้องฆ่า monster ก่อนถึงจะไปได้นะครับ อ่า เข้าไปสู้มัน ฟัน ฟัน โอเคผ่านแล้ว อ่า แล้วก็จะทำลายกล่องนะฮะ เอาง่ายๆคือ เกมนี้รูปแบบง่ายๆก็คือลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับ สะสม item อัปเกรดตัวละครให้เก่ง แล้วก็ลุยลงไปในชั้นลึกๆเรื่อยๆนั่นแหละ มันจะคล้ายๆสไตล์ Diablo แต่ Diablo มันตีไปเลยถูกไหม อันนี้เราต้องเข้าฉากต่อสู้อีกฉากหนึ่งนะฮะ อันนี้ เหมือนจะเป็นแบบอีเวนต์พิเศษนะครับ ผมลองกดที่อันล่างสุดละกัน take three legs leave nothing อ๋อ โดนพิษเลยนะฮะ อ่า นี่แมงมุม เนี่ย ภาพก็สวยนะครับ เป็นภาพสามมิติที่ผมว่าทำมาได้ดีเลยนะ มันอาจจะไม่ได้แบบอลังการมาก แต่ผมว่ามันสวยนะ ระบบการเล่นก็โอเคเลย โอ้ มีกับดักด้วยนะฮะ แล้วกับดักพวกนี้มันไม่ได้มาทีเดียวนะ ถ้าผมไปเหยียบอีกที โดนอีกทีนะครับ ดังนั้นกับดักพวกนี้ ถ้ารู้แล้วต้องระวังนะครับ เพราะมันยังอยู่นะ เอาละสู้ monster สู้ เอาละเลือดผมลดลงไปเยอะนะ เดี๋ยวผมใช้ skill heal นะฮะ อ่ะ skill ที่สอง heal ขึ้นมา อ่า โอเค แล้วก็ใช้ skill ที่สามนี่ skill ใส่นะครับ mana พวกนี้เราต้องบริหารให้ดีๆนะครับ โอ้นี่บอสแฮะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบสถานะ monster ได้นะครับ ด้วยการจิ้มค้างที่ monster นะ นี่ถ้าเราจิ้มค้างนะ อย่าไปจิ้มทีเดียวนะ มันเข้าไปตีเลยนะครับ จิ้มค้างนะ มันจะขึ้นสถานะต่างๆขึ้นมานะ อืม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสู้เลย โอ้ตัวเริ่มเลย เอาละผมจะใช้ skill ที่สี่ก่อน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ เสร็จแล้วผมจะใช้ skill ที่สามสับมันลงไป นี่ เออ สับลงไป เลือดผมเริ่มไม่พอแล้ว ผมจะใช้ยานะ โอเค ใช้ยาแล้ว ใช้ยามานาด้วย ใช้ skill ที่สามสับไปที ใช้ skill ที่สี่เพิ่มพลังโจมตี ใช้ skill ที่หนึ่งผ่าด้วยสายฟ้า ติด stun สองวิสบายฮะอย่างนี้ชนะแล้วแหละ อ่า โอเค ดังนั้นการบริหาร mana บริหารเลือด แล้วก็บริหาร skill เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราสามารถผ่าน monster ต่างๆ ไปได้ง่ายนะครับ คือถ้าลูกกระจอกมันเฉยๆแหละ แต่ถ้าเป็นบอสเนี่ยต้องวางแผนนิดนึงนะ มาตีแรงนะฮะ เราจะกลับเมืองกันก่อนนะครับ เพื่อไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อ่า ในตอนนี้ผมสามารถใช้ระบบเพชรได้แล้วนะครับ ก็คือใช้ระบบสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะ โอ้ซีซ่าก็คือลิงนะครับ น่าจะเป็นลิงเลือดด้วยนะ อ่า เอ็ม พี บวกสองร้อย จะสังเกตนะครับว่าผมเก็บ pet food มาตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะ มันเอาไว้ใช้กับพวกนี้นั่นแหละนะ ไม่ pet food พยายามอัพทุกช่องไปก่อนนะ แล้วถ้าอยากได้ แล้วถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมค่อยมาว่ากันอ่ะแต่มันไม่พอแล้ว ต้องใช้เพชรแล้วนะฮะ ดังนั้นผมจะเก็บไว้ก่อน ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วค่อยสะสมทีเดียวนะฮะ โอเค ทีนี้ อันนี้คือหน้าจอในส่วนของเมืองนะครับ ก่อนที่จะไปลุยต่อนะ จะมีในส่วนของ shop นะครับ เอาไว้ซื้อพวกไอเทมจำเป็นต่างๆ ที่เราต้องใช้ใน dungeon อะนะ มันจะมีเงินอยู่หลายหน่วยเนาะ มีทั้งทองก็คือทองที่เราเก็บมาใน dungeon นั่นแหละ ตามพื้นนะนะ สะสมมาซื้อไอเทมตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกเงินหน่วยพิเศษด้วย น่าจะต้องเก็บสะสมใน dungeon หรือชนะบอสอะไรเงี้ยนะครับ มีพวก equipment ด้วยนะ แล้วก็จะมีพวกที่ต้องใช้เพชรในการซื้อด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลดราคาหรือเป็นไอเทมจำเป็นนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็น smithy นะฮะ ก็จะคือเป็นพวกตีบวก ตีบวกไอเทม อันนี้เป็น smithy นะครับ เป็นพวกตีบวกไอเทมเนาะ enhance อะไรพวกเนี้ย อ่า ซึ่งถ้าเราตีบวกเนาะ มันใช้ทอง ซึ่งการตีบวกมันคือจะตีบวกแต่ละช่องไปเลย ไม่ได้ตีบวกที่อาวุธนะ มันตีบวกที่ตัวละครเรา แล้วมันจะส่งผลไปตลอด เปลี่ยนอาวุธยังไงมันก็ส่งผลอยู่อย่างนั้น มันดีตรงที่เราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ตลอดเลยนะฮะ อ่า ผมจะอัพไปทุกช่องเลยละกัน เราจะได้ยินเสียงตีเหล็กมาเรื่อยๆนะฮะ อ่า ผมจะตีไปทุกช่องเลยนะฮะ ตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ เอาละ โอเค ผมตีแค่นี้ก่อน อันนี้นะครับจะเป็นในส่วน storage นะ แต่ถึงมันจะชื่อ storage แต่มันมีเอาไว้ขายของนะฮะ อะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราก็ขายไปนะครับ เนี่ยอย่างชุดเกราะเนี้ย ผมไม่ได้ใช้ถูกไหม ผมก็ขาย อ่า ก็จะได้ obsidian มา เอาไปซื้อของนะครับ เนี่ยอะไรที่ไม่ได้ใช้เราก็ขาย ซึ่งเราสามารถบอก ซึ่งเราสามารถกดกำหนดได้ด้วยนะว่าเราจะขายของแบบไหน อย่างเช่น เนี่ยผมจะขายของที่เป็นสีขาวกับสีเขียวนะ แต่สีฟ้าผมไม่ขาย มันจะได้เลือกได้ มันจะได้เลือกทีเดียวแล้วมันจะได้ขายเร็วๆนะครับ หรือได้สีฟ้าไว้นะ มันยังมีเป็นหมวดหมู่ด้วยนะ เป็นของต่างๆ ยา หรือว่าพวกเครื่องสวมใส่ก็ได้นะ อ่ะ สุดท้ายเราจะมาดูในส่วนของ setting กันนะครับ ก็คือพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีในส่วนของ setting ต่างๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับค่าความละเอียดของภาพหรือกราฟิกอะไรพวกนี้นะ ตอนแรกมันจะปรับมาให้ medium ถ้าใครคิดว่าภาพมันสวยไม่พอก็ปรับเป็น high หรือถ้าใครอยากเล่นนานๆ กับมือถือก็ power saving นะครับ รูปแบบจอยก็ปรับได้ tap ก็คือจิ้มจิ้มจิ้มแบบผมเมื่อกี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นจอยสติ๊กก็ได้นะ ซึ่งจะมีให้เลือกด้วยว่าจะเลือกแบบไหน เป็น joystick mode หรือ button mode นะครับ อ่ะผมลองเลือกจอยสติ๊กเนาะ อ่าโอเค นี่ถ้าจอยสติ๊กผมก็จะเคลื่อนที่อย่างนี้ ผมถ้าจิ้มตรงไหนจอยสติ๊กก็จะขึ้นตรงนั้น แล้วเราก็บังคับจอยสติ๊กเอาอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นบนซ้ายขวาอะไรเงี้ย เออ ขึ้นกับความสะดวกแต่ละคนเนาะ ใครถนัดจิ้มก็จิ้ม ใครถนัดจอยสติ๊กก็ไปปรับตรงนั้นเอานะฮะ เสียงต่างๆก็ปรับได้ แต่มันปรับได้แค่เปิดกับปิด มันไม่ได้ปรับให้เบาลงหรือดังขึ้นได้นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยใครอยากปิดก็ปิดไปเลยนะ มันเบาขึ้นเบาลงไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเกม Darkest Dungeon นะครับ มันเป็นเกมแนว Dungeon Adventure เนาะที่มีกลิ่นอายของความเป็น Diablo อยู่นะครับ แต่ว่าพอเราเข้าต่อสู้ศัตรูก็จะเปลี่ยนฉากไปเนาะ ขณะที่ Diablo มันจะตีไปเลยนะ มันก็แค่มันก็จะคล้ายๆกัน แต่มันจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ดังนั้นสำหรับเกมนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเผื่อผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ